ตายมันตายแน่
เจ็บไหม บอกเสร็จแน่
บอกยาย
บอกเสร็จแน่
พูดยาย คนฉีดเขาจะบ่ค่อยจำไผเขาจะจำคนจับเพราะมันจับเจ็บๆบ่ได้จับหรอกคม
สงสัย ใช่ไหมลูก
ใช่ไหมมันคมเจ็บ
เอ้ยยิ้มทำไม
ที่นอนมันคุ้นๆไหม
เคยมานอนไหมดูสิ
เขาอาจเขาอาจจะไม่คุ้นแล้วก็ได้
เฮ้ยขาเลยแต่จีตีนะ
อืมเนาะ ลูกเขาอาจจะไม่คุ้นแล้วก็ได้
เก่งจังเลย
กด
แม่อยู่นี่นะ
เก่งจังเลย
one
นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว
two
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
โอ้
เอากดเอากดเด็กน้อยก็บ่อยู่
ผู้ใหญ่นี่ก็มีความสุข อะไรเงี้ยนะจ๊ะพี่ปู่ผู้ใหญ่นี่บ่ดีเด้
กดเด็กน้อยบ่อยู่แม่เออ
ผู้ใหญ่นี่ก็มีความสุขบนความทุกข์ของเด็กหน่อยนะ
ได้ เอาเขาหายแล้วเขาหายแล้วนะเห็นไหมน่ะนะ
เขาไม่เจ็บ เขาไม่เจ็บเลย
ไม่ร้องเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากลูกไม่
เขาไม่เจ็บอ่ะ
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับ
เจ็บเลย